ทับไม่ร้องไม่ใช่บัวนะครับ ท้องไม่รับอาจารย์ วิผมลืมผมบอกปิดคลิปแล้วนี่ เจอกันในคลิปต่อไปนะผม สวัสดีครับ เอาของขึ้นละ ก็ตกใจเบิด อ๋อหัวซาวข้าวอยู่พี่น้อง หัวซาวข้าวอยู่ เจมส์เจียวขาดมากกดออกได้นะ โนบัวบอกโอ้ย อื้อยังกับเบิ่งไงเนาะบังเล่นบังกินเนี่ยอยากอื้อก็อื้อ ขี่เซ็ตกล้องดาบ ขี่เซ็ตกล้องดาบพี่น้อง อ่ะ ยังมี ก๊อกสองอีกเหรอลูก คือก็ ดูไปชั่วโมงครั้งโอ้โหเยอะมากเลยนะ ชั่วโมงครั้ง2 ชั่วโมงครั้ง ดูแล้วโอ้โหดูบัวนักเลงเสาอีก เอ็งเกินไปลูกเอ้ย หัวไอ้ปิดไฟเลยหัว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ก็มาปีดก็มาดิปีดก็มาดิปีด ก็มาดิปีดไอ้เหี้ย มาวะอ่ะ ปีดกลัวหัวนะปีดกลัวบัว เอาจักรยานดาวมาเลย ไม่เห็นยังดาว ไม่เห็นยังดาวแค่อยากเล่นซื่อๆ ผมถ่ายวิดีโอไว้นะฮะ สำหรับที่ แม่ท่านใดอยากดูแบบแห้งๆนะครับ นอนสบายใจ นอนสบายใจ โอ้โหนี่ไงแผลเมื่อวาน นี่ไง เห็นจะเป็นลางๆนะ โดนน้องทำเมื่อวาน ซุ่มขี้ดื้อ 23ต่อ เช้านี้ยังไม่เห็นหลินปิงเลย เพิ่งไม่ยังไม่ตื่นหรอวะ เอ้าพ่อด้วยนี่ อุ๊ย อุ๊ยหลงดิลูก นี่อย่าง หลงข้าวสิ พอได้นี่ เบอร์ เบอร์ไหมฮะ เสียบัวขาอ้าวลำพูนชิงอาบน้ำก่อนครับ อาบน้ำตากแดดแดดออกมาแล้วนะ แดดแรงนะ โอเคครับ ไม่เบลอไม่เบลอ อ๋อตาบัวเบลอ ตาเบลอเบลอแม่ ตาบัวเบลอมองผมไม่ชัดนี่หรอ อย่างนั้นลูกเอง ดื้อเด้อ อย่าดื้อเด้อ เอาลูกพี่ ทำไปเลย ฟ้าเพลงมึงขี่รถฟ้าลมหนาวมากพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ แต่ก่อนเนาะ บ้านไม่มีเตารีด แม่ซื้อเตารีดมารีดผ้าให้ตอนป.4 ป้ามันก็รอเถอะวะ ในใจนะ หน้าหนาวด้วย แม่ให้รีดผ้าอย่างเรียบเลย เสื้อกางเกงแต่ว่า รองเท้าอีแตะนะโรงเรียนบ้านนอกใส่ไปเรียน อ้าวหลวงพี่ รีดเสื้อผ้าไว้ตอนตั้งแต่กลางคืนนะครับตื่นไป โรงเรียนแต่เช้าอ่ะ ไปเสร็จไปนั่งหนาวอยู่ โอ้โหด้วยความอยากหล่อฮะ จะไปโชว์สาวว่าเอ้ยเรารีดผ้ามานะเว้ย โอ้โห เรารีดผ้ามาเรียนนะเว้ย เท่ไหมอะ รีดผ้าไปโรงเรียนตอนป.4 อยากให้สาวเห็นว่ารีดผ้านะแม่ อ๋อ ไปทั้งแก๊งเลย ไปอาบน้ำ โนว่าจะไปนะ เฮ้ย เจ้ จีบสาวตั้งแต่ อนุบาล2นะครับผม เข้าโรงเรียนก็จีบสาวแล้ว ไม่ได้โม้เลย มันเป็นอย่างนี้นะเวลาเราเข้าโรงเรียนนะ มันเป็นตามภาษาวัยเด็กนะ ชอบคนนั้น น้องชอบคนนี้ นะครับแล้วก็จะให้รู้ชื่อพ่อชื่อแม่นะครับ ด่ากันยับเลย แต่ก็ตามภาษาเด็กนะ อย่าไปถือสาเลย พอโตมาก็ไม่มีใครไปด่าพ่อด่าแม่กันหรอก เราเป็นเด็กชอบมากเลยนะ ชอบแบบ ล้อกัน ด่ากัน ตอนนี้บัวรออาบน้ำนะ มีโนฝึกป่ะ หนาวพอหนาว อากาศก็ปกตินะครับ แค่ลมแรง เฮ้ยไปเสียไปเสียได้ละตัว ห้ามหมดไปแล้ว เจมส์ชิงอาบน้ำก่อนนะครับ ไม่ทันพวกตัวกับ แล้วเวลาใครตัดผมใหม่มาเนี่ยตบหัวกันแปะแปะ ตามภาษาเด็ก เขาเลยมีสุภาษิตสมัยก่อนว่า อย่าไปถือสาเด็กมันตีกันนะ มันก็ใช่นะครับ ภาษาเด็กก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง พี่วัวอาบน้ำ แต่ของหนูนี่เรียกชื่อพ่อชื่อแม่ อะไรนะฮะ เรียกชื่อพ่อชื่อแม่กันเกือบทั้งโรงเรียน นะ พอเราโตมาเราก็เลิกนะฮะเลิก มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีแหละ คิดไม่ได้นะรู้แต่ว่าเอาชนะกัน รู้แต่ว่าเอาชนะกันนะ แล้วเวลา อยู่โรงเรียนนะ ผู้สาวเรียนเอกชนนะ คนที่เรียนเอกชนจะแต่งตัวสวยนะ สำหรับโรงเรียนรัฐ โรงเรียนรัฐของผม โรงเรียนรัฐ โรงเรียนนานาชาติดิ เขมรลาว พม่า โรงเรียนนานาชาติอย่างผมนี่ รู้สึกด้อยไปเลยนะฮะ เวลาเจอ อยู่แถว สัตหีบก็จะมีราชบัณฑิตอย่างนี้นะครับ มี ดาราสมุทร อาสัมชัญ เวลาแข่งพวกทักษะอย่างนี้นะ สิงห์สมุทรไม่ใช่สิงห์สมุทรก็รัฐอยู่ หลายโรงเรียนอ่ะ รู้สึกว่าคนที่เขาเรียน เอกชนนี่มันเท่เลย อยากได้ชุดเขาไหม จะได้แบบ ผู้สาวเขาก็มัดอันนี้เนาะมัดอะไรนะมัดแกะ ชุดเขาเท่นะ เออ ถ้าเวลาไปแข่งทักษะเนี่ย คนที่มักได้น่าจะเป็นโรงเรียนเอกชนนะครับ นี่ก็ไม่เข้าใจตอนเด็กๆไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่โรงเรียนผมอ่ะ เขาสอนนะเขา ครูคนเดียวสอนทุกวิชานะ เอาวะแล้วแต่ครูอยากสอนนะวันหนึ่งครูจะสอนอะไร คณิตวิทย์อังกฤษอย่างเงี้ยนะ สมมติครูป.5 ก็ครูป.5 วันนี้อยากสอนอังกฤษ ครูบางท่านไม่เก่งอังกฤษก็ไม่สอนเลย นะครับ เขาได้เรียนภาษาจีน ภาษาอะไรอ่ะ ญี่ปุ่น เฮ้ยเหลียงว่า เหลียงว่า หนาวว่า ลมแห้งว่า โอ๊ยโอ๊ย อะไรวะ
เอา มาทีเลย มา
ออกพุ่นเด้อเจมส์ออกพุ่น ออกเลย หนาวเหรอวะ หนาวเหรอวะ ปกตินะอากาศปกตินะครับ ประมาณ อุณหภูมิประมาณ-2 องศา แหมป่านนี้เป็นน้ำแข็งแล้วแหละ โอ้อย่าลุกนะ อาบน้ำรอ เฮ้ยลูกดอก โอ้มาวิ่งเล่นกันไหม ไอโนไปไหน โนไปเดินเล่นนะ ลมแรงไหม ลมแรงจนได้แบบ ได้อันนี้เลยนะ ชลบุรียังมีฝนอีกนะ และที่กรุงเทพน้ำท่วมเป็นเพราะอะไรครับน้ำทะเลหนุนสูงเหรอ มีใครเห็นผมไหมผมแอบอยู่ จ้าง10 บาทก็ไม่เห็น น้ำรอระบาย
เนี่ย
นี่รีบลุกแล้วรีบลุกแล้ว พอขัดหน้าเสร็จรีบลุกเลย อัตโนมัติ จะไม่อาบน้ำยังตื่นมา โอ้ยกัดสายยางไว้ละ ต้องเอามากินเด้อ ยังไม่อาบน้ำยังตื่นมา ผมมาอาบน้ำแล้ว ฮะ โอ้โหอะไรวะ ตดแตก ผมอาบน้ำแล้ว ยังไม่ลุกเลย ผัดจะไม่แปรงเลย เอาโนมาแล้วโนมาแล้วหนุน เจมทาแผลอยู่เลย เดี๋ยวก็หลุดออกครับมันเป็นเหมือนกับ ของโอเล่เป็นเต็มเลยนะ ขี้กระตอดนั่นแหละ เดี๋ยวก็หลุดออกโนก็เคยเป็นนะ หลุดออกเองมันฝีอะ เฮ้ย ยังเลยจบคลิปนี้ก่อนประมาณ20 นาทีนะครับ เฮ้ยสาวมาแล้วอึ่งมาแล้วจ้าเฮ้ยเดินเดินชึบเดินแบบย่องๆนะชึบชึบ ชึบเดี๋ยว เดินย่องๆนะเฮ้ย โอเคนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้